คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่จังหวัดราชบุรีตามกันมา3วันซึ่งตอนแรกเป็นปริศนาเขาบอกเป็นเซียนพระ
ครับ
ขับรถมอเตอร์ไซค์บอกว่าเดี๋ยวจะไปขายพระนะแล้วสุดท้ายไปเสียชีวิตในดงกล้วยบ้านของชาวบ้านทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจจับให้แล้วค่ะมือยิงซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้บางคนก็บอกว่าจริงๆสงสัยมาตั้งแต่แรกแล้วเพราะไปเจอพิรุธบางอย่างย้อนนิดเดียวคนตายคือนายวันชัยถูกยิงเข้าที่อกทะลุหลังในดงกล้วยเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณณรงค์พัชระถ้าจำกันได้คุณณรงค์พัชระคนนี้เนี่ยเดิมทีบอกว่าผมนั่งดูทีวีอยู่ในบ้าน
ครับ
หลังจากนั้นผมก็เดินออกมาแล้วก็เห็นศพอยู่หลังบ้านผมผมก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์เพื่อจะไปแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านปรากฏปุ๊บผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่อีกไปงานผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปป้อมตำรวจเหตุการณ์ในครั้งนี้ตำรวจบอกอ้าววันแรกที่เรียกมาสอบยังไม่เจอพิรุธอะไรแต่ขอไปตรวจเรื่องของเขม่าวดินปืนล่าสุดจับแล้วนะคะ ณรงค์พัชระนั่นแหละค่ะคนที่ร่วมก่อเหตุ
เอ้า
อ้าวกลาย
ก็ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่เกี่ยวแล้วเขาก็แสดงความบริสุทธิ์ใจขี่มอเตอร์ไซค์ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เองนะ
ซึ่งเรื่องนี้ถามว่าพิรุธมันอยู่ตรงไหนกล้องวงจรปิดเมื่อวานที่น้องจ๋ามินตราผู้สื่อข่าวเราได้มาทุกอย่างมันประติดประต่อกันคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ในครั้งนี้น่าจะเป็นการยิงแล้วทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่ง
อ๋อ
ยิงทิ้งอ่ะ
อ๋อ
หลังจากนั้นค่อยขี่รถเพื่อจะไปแจ้งกับทางด้านของผู้ใหญ่บ้าน
อืม
วงจรปิดหน้าบ้านจำได้ใช่ไหมมันมีแค่แสงไฟนั่นแหละแต่ไอ้แสงไฟตัวนี้แหละคือสิ่งสำคัญเขาบอกว่าตอนที่เห็นแสงไฟคือ
อ๋อ
สองทุ่มครึ่ง เป็นลักษณะของไฟมอเตอร์ไซค์อันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นไฟของคนตายที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาแต่ไม่รู้นะว่าขี่มาทำอะไรตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะมีลักษณะไฟเหมือนกับไฟฉายสาดไปสาดมาแล้วก็เป็นไฟหน้าบ้านที่มีการเปิดขึ้นมาแป๊บหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
สองทุ่มครึ่งนะคะอันนี้เนี่ยแบบเนี้ย หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาซูมเข้าไปดูเขาบอกมันจะเป็นลักษณะไฟปลายกระบอกปืน1ครั้ง
อืม อืม
แล้วทุกอย่างก็เงียบไปหมด แล้วมันทิ้งช่วงประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
รถมอเตอร์ไซค์ที่คุณณรงค์พัชระบอกผมจะไปแจ้งเจ้าหน้าที่ถึงขับออกจากบ้านหลังนี้ตำรวจไปเปิดกล้องวงจรปิดในซอยดูไม่พบว่ามีบุคคลอื่นเข้าออกในพื้นที่ตรงนี้เลยในรอยต่อ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่มันมีการเปิดไฟหน้าบ้านแล้วไฟฉายสาดไปสาดมาน่าจะเป็นคนในบ้านนั่นแหละเปิดออกมาซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้แจ้งให้ทราบตำรวจจับ2คนถามว่าหลักฐานที่เอาไปออกหมายจับผู้ต้องหาคืออะไรเขาไปตรวจคราบเขม่าวดินปืนค่ะ2คนที่โดนจับคนนึงก็คือลุงณรงค์พัชระคนนี้แหละเจ้าของบ้านแล้วก็หลานชายชื่อว่านายไพบูลย์โดนข้อหาร่วมกันฆ่าร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
อืม อืม
ล่าสุดวันนี้ผู้กำกับสภ.บ้านโป่งบอกเลยนะคะพอได้ผลตรวจคราบเขม่าวดินปืนปุ๊บเนี่ยก็มีการออกหมายจับ2คนนี้ซึ่งมีเขม่าวดินปืนที่หลังมือแล้วก็มีข้อมูล รอบรายล้อมบอกว่า คุณณรงค์พัชระเนี่ยแกมีปัญหากับคนตายเรื่องที่ของในบ้านแกหายบ่อย
อืม
หลังจากนั้นก็สงสัยว่าที่คนตายคือวันชัยขี่มอเตอร์ไซค์มารอบนี้เป็นไปได้ไหมมากลางดึกเพื่อจะขโมยของในบ้านแกก็เลยมีการดักแล้วก็ก่อเหตุขึ้นฟังเสียงผู้กำกับดูหน่อยพันตำรวจเอกปิยพงศ์ค่ะ
ที่เราได้ให้พิสูจน์หลักฐานนะครับจังหวัดราชบุรีได้เข้ามาตรวจในที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย เราก็พบว่าเป็นอาวุธปืนลูกซอง เพราะว่าพบหัวกระสุนพบ หลักฐานการใช้อาวุธเนี่ย มันเป็นลักษณะปืนลูกซองสั้น นะครับก็จากนั้นเราก็มีการตรวจเขม่า นะครับตรวจเขม่าดินปืนที่มือของเจ้าของบ้านทั้งหมด นะครับก็ปรากฏว่านะครับ วันนี้เมื่อวานนะครับเมื่อวานก็เราก็ได้รับผลจากตรวจของพิสูจน์หลักฐานกลางนะครับผลเขม่านะครับปรากฏว่า ไปติดที่ หลังมือนะครับของ เจ้าของบ้านกับ เป็นน้องเขยอีกคนหนึ่งนะครับเท่ากับสองคนก็ตอนนี้นะครับเราก็ได้ออกหมายจับ แล้ววันนี้เราก็มีการทำการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาทั้งสอง นะครับไว้เป็นผู้ต้องหา ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน
นี่ฮะคุณผู้ชมครับแล้วที่ตำรวจบอกว่าไปเจอคราบเขม่าวดินปืนที่หลังมือของทั้งคู่ ค้นบ้านทั้งคู่ก็มีปืนเนี่ยลูกซองสั้นกระบอกเนี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือพยานหลักฐานทุกอย่างมันใกล้เคียงที่สุดแล้วมันมีความเป็นไปได้มากที่สุดแม้ว่าจะอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะว่าวิถีกระสุนหรือไอ้กระสุนที่มันยิงออกจากปืนกระบอกเนี้ยมันตรงกับกระสุนที่ฝังอยู่ในร่างของวันชัยหรือเปล่าแต่ตำรวจสรุปแบบนี้เบื้องต้นจากพยานแวดล้อมทั้งหมด ลองดูภาพนี้ เขาบอกว่าวันชัยเนี่ยคนตายขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาจอดเอาไว้แถวบ้านของณรงค์พัชระแล้วจากนั้นเดินเข้าไปแถวบ้านของณรงค์พัชระเนี่ยนะโดยถอดรองเท้าไว้ พอไปถึงรั้วบ้านปั๊บ แกพยายามจะมุดรั้วเข้าไปในบ้านของณรงค์พัชระนี่แบบนี้เลยเป็นจังหวะที่ณรงค์พัชระเดินมาแล้วมาเจอวันชัยพอดีจากนั้นก็เลยใช้ปืนกระบอกนี้แหละฮะที่เจอในบ้านยิงเข้าใส่จนกระทั่งวันชัยเสียชีวิต
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตำรวจสงสัยมาตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะที่คุมตัวนรงค์พัชระมาสอบปากคำเพราะเจ้าตัวค่อนข้างจะไม่สะดวกใจให้เข้าไปตรวจสอบถ้าไม่มีหมายค้นก็ไม่ให้เข้าไปอยากให้คุณผู้ชมลองฟังเสียงเก่าของเจ้าตัวก็แล้วกันวันแรกค่ะที่มีคนไปตายในบ้านแล้วบอกจริงๆไม่ค่อยอยากพูดไม่ค่อยอยากให้ข้อมูลอะไรเท่าไหร่นะ
อืม
เพราะที่บ้านมันก็มีแต่ผู้หญิงคนละการด้วยอะไรด้วย
อืมแต่เราก็ยืนยัน
เนี่ย ทีนี้เราก็เป็นคนโตเขาอยู่ที่บ้านแค่นั้นเอง
อืม แต่เราก็คือยืนยันความบริสุทธิ์ใจถูกไหมลุง
เราต้องรับผิดชอบตรงนี้อยู่แล้ว
อืม
ยังไงก็ต้องเป็นตัวแทนไง ไม่อยากให้แม่เขารู้เขา เหลือ90แล้วเดี๋ยวนอนไม่หลับ
อ๋อแม่เราอะ แม่เราอะนะ
แม่เขาก็อยู่นั่นไงเขามาถาม
คือเหตุการณ์วันนั้นน่ะคุณลุงบอกว่าไม่อยากให้สัมภาษณ์นะกลัวแม่เขาอะที่อายุ90กว่าจะรู้ว่ามีคนมาตายในบ้าน
อืม ครับ อ๋อ
สุดท้ายวันนี้ค่ะคุณแม่น่าจะทราบแล้วว่าคนที่ตายในบ้านก็คือฝีมือของคนในบ้านนั่นแหละเอาประมาณนี้ปิดคดีแล้วนะคะ
อืม